สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้มาหาอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องไอ้ อันสามีสู่ฟังพี่น้องมื้อนี้สิมาย่องย่องผัวสู่ฟัง อืมมาย่องผัวหรือมาอวยผัวนั่นเองเนาะก็หลายๆคลิปที่เฮ็ดออกมาคือว่า ส่วนมาก มีแต่สิมาเว้าพื้นผัวมีแต่สิมานินทาผัวจ้ะพี่น้อง ผัวอั่นจ่มเป็นแหน่ผัวเถียงเก่งแหน่จั่งซั้นล่ะ อืม ยากที่ว่าสิมาญ้องผัว หรือว่าคนอื่นอื่นคือกันจ้ะยากที่ข้อยสิมาญ้อง ถ้าข้อยบ่มักอีหลีข้อยบ่ญ้อง ถ้าบ่เฮ็ดให้ข้อยเห็นอีหลีข้อยบ่ญ้องจ้ะพี่น้อง อืม มาญ้องผัวเรื่องอิหยังวะติ เขาเฮ็ดให้เห็น เขาพิสูจน์ได้เห็น ก็เลยออกปากญ้อง เออ ญ้องเรื่อง นี่ล่ะ การใช้ชีวิตนำกัน การทำงาน ที่เห็นชัดเจนคือการทำงาน การทำงานแล้วก็ การเป็นอยู่ทุกมื้อนี้ การทำงานนี่ แบบใดว่าติคือได้ญ้อง คือว่าทุกอย่างจ้ะ ถ้าบ่มีสามีนี่ข้อยคือสิได้ออกแต่มื้อแรกล่ะจ้ะ อืม อยู่ได้ญ้อนสามี อยู่อยู่ได้ญ้อนผัว อยู่ทำงานจนเท่าทุกมื้อนี่ก็ทำมาได้เดือนกว่า เดือนกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง อืมก็อยู่ได้ญ้อนสามีนี่ล่ะ ช่วยทุกอย่าง เขาช่วยเหลือทุกอย่างอีหลีพี่น้อง ตั้งแต่มื้อแรกที่สมัคร กรอกใบสมัคร บ่ได้กรอกใบสมัครดอก ยื่นออนไลน์ สมัครทางออนไลน์จ้ะพี่น้อง สมัครงานทางออนไลน์ เขาเป็นคนสมัครให้กรอกให้ทุกอย่าง แล้วก็ แม้กระทั่งสอบ เขาไปสอบ ไปเฮ็ดงานเขาก็สิพอพอยื่นออนไลน์แล้วเนาะ เขาก็สิโทรให้ไปสัมภาษณ์ โทรให้ไปอบรม โทรให้ไปสอบ อืม แม้กระทั่งมื้อสอบเขาก็เข้าไปสอบให้ไปบอกข้อนั้นข้อนี้นะ อืม ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเขาก็รู้ว่าข้อยเป็นเมีย เออ เป็นเมียจั่งซี้เขาก็อนุญาตให้ไปช่วย เพราะว่าเขาก็รู้ว่าข้อย เป็นคนไทยนะข้อยเว้าภาษาบ่ได้ เพราะว่าสามีบอกเขาแล้ว อืม สามีบอกเขาฟังแล้วว่า เออ เมียฉันจะมาสมัคร งานนะ เออ สมัครยื่นออนไลน์จั่งซั้นจั่งซี้ ก็บอกเขาว่าสมัครแล้วจั่งซั้นจั่งซี้ เขาก็เลยโทรมาให้เขาไปทำข้อสอบ แล้วก็เขาก็รู้ว่าข้อยภาษาบ่ได้ เขาก็เลยให้สามีเข้าไปช่วยจ้ะ อืมก็ถือว่า โชคดี บัดทีนี้ ข้อสอบเขาก็ช่วยทุกอย่าง มื้อแรกไปเฮ็ดงานคือกันจ้ะ มื้อแรกเฮ็ดงานบ่มีคนสอนงานจ้ะพี่น้อง บ่มีคนสอนงาน หัวหน้าสอนบ่ถึงสองนาทีหนี เออข้อยก็บ่รู้ว่า อิหยังตรงใดอยู่ตรงใดจุดใดต้องเฮ็ดจั่งใดอุปกรณ์อยู่ไสข้อยก็ยังบ่รู้เลย สอนแค่สองนาทีเดินหนีไปเลย ผัวเป็นห่วงบัดนี้จ้ะ อืม สามีเป็นห่วง ย้านเมียอยู่บ่ได้บ่มีคนสอน ผัวไปสอนแทนจ้ะพี่น้อง อืม อันสามีก็ไปสอนแทน สามีไปสอนแทน ไปสอนทุกอย่าง เออ เธอต้องทำจั่งซั้นนะ เธอต้องทำจั่งซี้นะ สอนเรา คือว่ามันทำความสะอาดมันเป็นงานง่ายง่ายก็จริงอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันแตกต่างกันกับเมืองไทย เขาจะเฮ็ดแตกต่างกันกับเมืองไทยคือว่าบ่มีไม้กวาดพี่น้อง ไม่มีไม้กวาดเหมือนคนไทยเรา เราสิกวาดในพื้นที่ยาวๆนี่ไม่ได้ บ่ได้ เพราะว่าในร้านค้าคนเดินพลุกพล่านตลอดเวลา กวาดเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นจุด เราเห็นอันใดสกปรกเราจั่งย่างไปกวาดเอา เวลาการม็อบคือกันจ้ะพี่น้อง การม็อบสมมุติว่าพื้นที่ลานกว้าง สกปรกเป็นลานกว้างเลย ลานกว้างบักใหญ่ใหญ่นั่นล่ะ ยาวยาวใหญ่ใหญ่นั่นล่ะ เราสิบ่สามารถม็อบเทื่อเดียวหมดจ้ะพี่น้อง ไม่สามารถทำได้ ห้าม ห้ามเฮ็ดแบบนั้นว่าซั้น เออ ให้ม็อบทีละหย่อมเล็กๆ ม็อบทีละหย่อมเล็กๆ อืม แล้วเอากรวยไปตั้งไว้ กรวยไปตั้ง ห้ามคนเดินผ่าน แล้วก็ไปตัดกล่องกระดาษมา พัดจนกว่ามันจะแห้ง ถึงจะสามารถย้ายไปม็อบจุดอื่น จุดอื่นนี่หมายถึงว่าต่อกันไปได้ อืม นั่นล่ะ ยามใดสิแล้วล่ะหมู่เจ้าว่า ม็อบแบบนั้น กว่ามันสิแห้ง ม็อบทีละหย่อมน้อยน้อย เขาให้เฮ็ดจั่งซั้นพี่น้อง ญ้อนหยังว่าติ ญ้อนย้านลูกค้ามื่นล้มว่าซั้น เออ สำคัญแรงตรงจุดนี้ คือว่าถ้าลูกค้ามื่นล้มนี่มันเป็นความผิดของร้านค้า ความผิดของเราพร้อม เราก็เลยเอาความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลัก ถึงแม้ว่าเราสิยากก็ช่างว่าซั้นเถาะ เออ สามีก็ไปสอน ไปสอนว่าเธอต้องเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้นะ เออ ไปกวาดหม้องใดแหน่หม้องใดแหน่นั่นล่ะ สามีก็อยู่นำจนเกือบเลิกงานจ้ะมื้อแรก เพราะว่าเขาหยุด เขาหยุดงานเขาเลยมีเวลาไปสอน <coughs> บัดทีนี้ จนทุกมื้อนี้ก็ยังสอนอยู่ สอนอิหยังว่าติ เวลาข้อยฟังเขาโอเปอเรเตอร์เขาประกาศบ่รู้เรื่องจ้ะ สามีก็สิย่างไปถ่ายรูปมาให้จ้ะพี่น้อง สามีก็สิย่างไปถ่ายรูปจุดนั้นจุดนี้ส่ง ส่งไอ้ มาให้ส่ง Messenger มาบอกทาง Facebook เพราะว่าพิมพ์มาให้พิมพ์มาก็โอเคอยู่ ลางเทื่อข้อยก็บ่เข้าใจ เพราะว่ามันจุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้มันมีหลายเนาะข้อยก็บ่เข้าใจว่ามันอยู่ตรงใดหม้องใด สามีย้านบ่เข้าใจจ้ะพี่น้องก็เลยถ่ายรูปมาประกอบพร้อมว่าหม้องนั้นหม้องนี้ อืมก็ก็ช่วยได้หลายเติบบ่แม่นเทื่อเดียวหลายเทื่อที่เขาช่วย ทุกอย่างช่วยทุกอย่างจ้ะช่วยทุกอย่างอีหลี ในระหว่างที่เขาทำงานพร้อมเขาก็เสียสละเวลางานเขาไปช่วย เออ ลางเทื่อเขาประกาศบอกข้อยพี่น้อง โอเปอเรเตอร์ประกาศบอกข้อย ประกาศสองรอบสามรอบข้อยบ่รู้เรื่องข้อยบ่ได้ยิน <coughs> ข้อยก็เลยย่างไปถามเขาหม้องใดจั่งซี้ถ้าเขาคุยนำข้อยจั่งซี้ปากต่อปากจั่งซี้ข้อยรู้เรื่องอยู่จ้ะพี่น้อง แต่เวลาเขาประกาศข้อยบ่รู้เรื่อง เออข้อยก็เลยย่างไปถามเขา เออหม้องนั้นหม้องนี้นะ เขาจะบอกมา กว่าข้อยสิไปฮอด เพราะว่าทุกอย่างคือต้องฟ้าวพี่น้อง เวลาเขาเฮ็ดอิหยังเหี่ย น้ำ น้ำเหี่ยหรือว่า <coughs> อิหยังแตกก็แล้วแต่เราต้องฟ้าวเลยจ้ะ อืม แล่นไปเฮ็ดเลยเพราะว่าเขาย้านลูกค้า อั่น เป็นอันตรายกับลูกค้า อืม กว่าข้อยสิไปเฮ็ดแต่ว่าข้อยคาแต่ไปถามเขา กว่าสิไปฮอดหม้องมัน มัน มันก็ช้า พอไปฮอดจ้ะพี่น้อง ไปฮอดหม้องมัน ไปพ้อสามีเฮ็ดแล้วเฮ็ดแทน หลายรอบจ้ะ อืม สามีสิไปเฮ็ดแทน ไปทำแทน เพราะว่าเขาเป็นห่วงเรา เขาย้านแบบว่า เขาว่าเราว่าแบบว่าเราบ่รู้เรื่อง อืม แล้วก็ย้านเราอยู่บ่ได้ อืม เขาเป็นห่วงเราจั่งซั้นนะ บัดทีนี้ก็หลายหลายอย่าง เวลา manager บอก เวลา manager บอกจั่งซี้ เวลาข้อยอยู่ผู้เดียว สามีก็สิไปเฮ็ดช่วยไปเฮ็ดแทน เขาไปเฮ็ดได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่า งานเขาก็บ่ได้แบบว่าเฮ็ด บางทีเขาเฮ็ดแล้วจั่งซี้นะ บางทีเขาเฮ็ดเรียบร้อยงานเขาแบบว่าเขามันก็บ่ได้เรียบร้อยหมดตลอดดอก แค่เขาเสียสละเวลาไปช่วยเหลือเรา ทางหัวหน้าอิหยังเขาบ่ได้ว่าอิหยังจ้ะ เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าเราเป็นคนไทย เราเว้าภาษาบ่ได้ เราบ่รู้เรื่อง แล้วก็สามีคือว่ารู้จักกับหัวหน้าสนิทกันว่าซั่นเถาะ กับหัวหน้าหมดทุกคน ก็เลยบ่เป็นหยัง อือ เลาก็เข้าใจว่าช่วยเมียก็บ่เป็นหยัง เขาก็เข้าใจตรงจุดนี้ แล้วก็หลายหลายอย่างที่ข้อยเฮ็ดผิดพลาด เฮ็ดผิดพลาดแบบว่าข้อยบ่รู้เรื่อง ข้อยสแกนผิด สแกนเข้าผิด สแกนออกผิดจั่งซี้ สามีก็จะไปช่วยเฮ็ดให้ ไปซอยแก้ไขไปไปบอกไปแก้ไขให้ในคอมพิวเตอร์ก็มี ทุกทุกครั้งเนาะสามีก็สิไปคอยแก้ให้ในคอมถ้าเกิดว่าเราสแกนผิดพี่น้อง สแกนผิดก็ต้องไปแก้ในคอมพิวเตอร์ มันสิมีคอมพิวเตอร์ให้ให้แก้ให้พนักงานแก้เพราะว่ามันมีปุ่มหลายปุ่มจ้ะพี่น้องสแกนแต่ละรอบนี่มีปุ่มอยู่สี่ปุ่มถ้าสแกนผิดนี่คือว่าต้องไปแก้ไป fix ว่าซั่นเถาะอืมสามีก็ไปซอยเหลือตลอดข้อยสแกนผิดดู๋จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะหรือว่าจะเป็นเวลาการทำงานหัวหน้าบ่บอกเดะพี่น้อง หัวหน้าสิบ่บอกว่า มื้อนั้นมื้อนี้เธอเข้าเวลานั้นเวลานี้เด้อหรือว่ามื้อนั้นมื้อนี้เธอหยุดสิบ่บอกจ้ะ เออถ้าบ่มีสามีนี่ข้อยก็แย่คือกันซวยคือกัน มันสิ มีตารางบอกตารางบอกแต่ว่าให้เราไปเบิ่งเอาเองก็ก็บ่รู้ว่าไปเบิ่งจั่งใดหม้องใดเพราะมันต้องเข้าไปในคอมภาษาอังกฤษมันหลายอย่างหลายแนวว่าซั้นเถาะเออคือว่าล่ะ ถ้าข้อยไปอยู่ผู้เดียวนี่ บ่มีผู้ใดบอก ถ้าบ่มีสามีนี่ก็ยังว่าคือว่าข้อยออกแต่มื้อแรกแล้ว ทุกอย่างคือว่ายากอยู่จ้ะเพราะว่าเราก็บ่ได้ภาษาแล้วก็บ่มีคนบอกคนสอนเรา นั่นล่ะก็เลยมา ญ้องมาอวยสามีสู่ฟังแล้วก็ <coughs> ทุกอย่างที่เขาสอนเราเขาบอกเราแล้วเขาเฮ็ดช่วยเราด้วยความเต็มใจบ่มีว่าสิใส่อารมณ์กับเราเราบ่รู้เรื่องซั้นจั่งซี้อืมก็ถือว่าเขา ดีกับเราแล้วก็การเป็นอยู่ทุกมื้อนี้คือว่าแต่กี้เนาะ เขาสิเป็นคน ขี้บ่นขี้จ่มขี้เถียงที่ข้อยมานินทาในคลิปก่อนก่อนทุกมื้อนี้นิสัยเปลี่ยนเลยจ้ะ เออนิสัยเปลี่ยนคือว่าเปลี่ยนเป็นคนละคน เราก็เรียนรู้นิสัยใจคอกันเนาะข้อยก็ย้ายมาอยู่นี่สิเก้าเดือนแล้วจ้ะเก้าเดือนกว่าแล้วเนาะก็ใกล้สิครบปีก็คือว่าแต่กี้ผิดกันดู๋จ้ะพี่น้องแต่กี้ทะเลาะกันดู๋ญ้อน บ่รู้จักคือว่าใหม่ใหม่ต่อใหม่นำกันเนี่ยเอาแบบว่าเอานิสัย เจ้าของอะ เออใส่อารมณ์เข้าหากันผิดกันดู๋ทะเลาะกันดู๋คือว่าชวนกัน ข้อยชวนเขาไปหย่าสามรอบนั่นล่ะเออทะเลาะกันดู๋เรื่องเล็กน้อยก็ทะเลาะกันทุกมื้อนี้ก็ รู้จักนิสัยใจคอกันพี่น้อง เขาเว้าอิหยังมาแบบว่าข้อยก็สิหัวขวน ทั้งที่แต่กี้ข้อยสิแบบฉุนเฉียวโมโหเขาเว้าอิหยังออกมาทุกมื้อนี้ เขาเว้าอิหยังออกมาที่ ส่ำใดส่ำหนึ่งซี้ข้อยก็สิหัวขวน เพราะว่าข้อยรู้จักนิสัยใจคอกับเขาแล้วหรือว่าเวลาข้อยเว้าอิหยังออกไปเขาก็สิหัวขวน เขาสิอ่อนลงว่าซั้นเถาะนั่นล่ะเพราะว่าเรา รู้จักนิสัยใจคอกันแล้วเออทุกอย่างก็คือว่าโอเคณจุดนี้นั่นล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้จ้ะมามาญ้องสามีสู่ฟังซื่อว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะผู้ลางคนก็สิ บ่กล้า ผู้ลางคนก็สิอยากอาย เวลาเมียไปเฮ็ดงานจั่งซี้ ผู้ลางคนสิเข้าไปช่วยอยู่ติ เพราะว่าถ้าไปเฮ็ดงานอยู่ในแผนกแบบ อันนี้อันนี้ไปทำความสะอาดไปล้างห้องน้ำเขาก็สิไปช่วยทุกอย่างอะพี่น้อง เออ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้จ้ะมาเว้ามากลากความแล้ว อั่น อาจจะมีบางคนรำคาญเนาะ มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ